ครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนนะครับวิธีการเขียนนะครับกราฟนะครับของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ โดยใช้โปรแกรม GeoGebra ออนไลน์นะครับ ซึ่งง่ายนะครับกว่าที่เราไปเขียนนะครับลงในสมุดนะครับ ง่ายมากนะครับ ขั้นแรกนะครับนักเรียนคลิกมาที่ Google นะครับ แล้วก็นักเรียนมาเลือกนะครับคำว่า GeoGebra นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนักเรียนคลิกเข้าไปนะครับ ไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับ ก็คือเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็น geogebra.org นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับพอนักเรียนคลิกเข้าไปนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็น GeoGebra ก็จะเป็นปานนี้กันนะให้เรียนนะครับเลื่อนดูนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรง graphing นะครับ calculator นะครับ calculator นะครับ ก็คือ graphing ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ graphing ตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ครูขีดเส้นใต้นะครับพอเรียนเลือกนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับพอเรียนคลิกเข้าไปนะครับ หน้าตาของ GeoGebra ก็จะประมาณนี้นะครับ รอโหลดนิดนึงนะครับนี่กำลังโหลดอยู่นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปนะครับ ระบบพิกัดฉากนะครับ ตามนี้เลยนะครับพอเรียนได้อย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ วิธีการเขียนกราฟง่ายมากนะครับ วันนี้ครูจะเอาตัวอย่างนะครับจากแบบฝึกหัด 1.3 ขอไข่นะครับข้อ 2 ใหญ่นะครับ หน้า 52 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดตัวนี้นะครับ ครูจะนำมานะครับแสดงตัวอย่างให้เรียนดูนะครับ โดยแบบฝึกหัดข้อนี้เขาให้เราเขียนกราฟนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หาโดเมนและ range นะครับ โดเมนก็คือสมาชิกตัวหน้า range ก็คือสมาชิกตัวหลังนะครับ แล้วก็จุดที่กราฟตัดแกน x นะครับ ดังนั้นจุดที่กราฟตัดแกน x ส่วนมากแล้วนะครับ ในฟังก์ชันกำลังสองก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับ แล้วก็จุดวกกลับของกราฟหรือจุดยอดนั่นเองนะครับ ดังนั้นจุดยอดก็จะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือจุดยอดของฟังก์ชันกำลังสองหรือฟังก์ชันพาราโบลาก็คือตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นหงายนี่จะมีค่าต่ำสุด ถ้าเป็นคว่ำนี่จะมีค่าสูงสุดนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะให้เขาหาฟังก์ชันที่มีค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดนะครับ ก็คือพูดง่ายนะครับ ถ้ากราฟที่เราหามาได้เป็นพาราโบลาคว่ำก็จะมีค่าสูงสุด ถ้าเป็นพาราโบลาหงายนะครับ ก็จะมีค่าต่ำสุดนะครับ คว่ำนะครับมีค่าสูงสุด หงายมีค่าต่ำสุดนะครับจำให้ดีนะครับ ดังนั้นครูจะใช้โจทย์นะครับจากข้อที่1นะครับในการวาดกราฟและหานะครับ ที่เขาตั้งให้หานะครับ ก็คือครูใช้ข้อนี้นะครับ ที่ครูขีดเส้นใต้นะครับ ก็คือครูจะใช้ y นะครับเท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x ลบ5นะครับในการหาคำตอบในข้อนี้นะครับ อ่ะลองดูที่ GeoGebra ออนไลน์ของเรานะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับตรง Input ตรงนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็พิมพ์ไปเลยครับตามกราฟที่โจทย์ให้มานะครับง่ายมากนะครับนักเรียนก็พิมพ์นะครับ x กำลังสองนะครับในการพิมพ์ x กำลังสองให้กด ตรง x ก่อนนะครับเครื่องหมาย x แล้วก็กดตรงสี่เหลี่ยมที่มีเลข 2 อยู่ข้างบนนะครับเรียนก็จะได้ x กำลังสอง นะครับพอเรียนได้ x กำลังสองเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ นะครับ ก็จะตรงนี้เลยครับ 4x นะครับ แล้วก็ลบ5นะครับแล้วกด นี่เราก็จะได้กราฟมาแล้วอ้าวทำไมครับไม่เป็นพาราโบลานะครับอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับนักเรียนกด ตรงเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เพื่อขยายให้มันใหญ่ขึ้นเราจะได้ เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะได้กราฟตัวนี้นะครับ ใช้การปรับขยายของหน้าจอโทรศัพท์ของเรียนเลยฮะนักเรียนก็จะได้ กราฟพาราโบลาที่เราได้นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับเป็น กราฟ พาราโบลานะครับก็คือแบบนี้ครับ ก็เป็นกราฟพาราโบลาแบบ หงายใช่ไหมครับดังนั้นก็จะมีค่า ต่ำสุดนะครับดังนั้นมันจะมีค่าต่ำสุดนะครับ ดังนั้นขั้นแรกครับนักเรียนคลิกไปที่กราฟนะครับ เขาให้หาค่าอะไรครับ เขาให้หา โดเมนนะครับโดเมนนักเรียนก็จะเห็นว่าโดเมนเนี่ยเห็นไหมจุดที่ครูคลิกเข้าไปนะครับนักเรียนคลิกไปเลยนะครับมันจะเป็น ค่า x ใช่ไหมครับค่า x นักเรียนจะเห็นว่าค่า x ของ กราฟเนี่ยมันจะขยายออกใช่ไหมครับ มันจะขยายออกนะครับเห็นไหม มันจะขยายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดังนั้น ข้อนี้นะครับโดเมนก็จะเป็น r ก็คือจำนวนจริงนะครับ ส่วน range นะครับ range ก็คือเป็นค่า y ใช่ไหมครับสมาชิกตัวหลังนะครับดังนั้น จากกราฟเนี่ยฟังก์ชันกำลังสองตัวเนี้ยนะเป็นกราฟพาราโบลาหงาย นะครับเมื่อเป็นพาราโบลาหงายนะครับดังนั้นค่า range นะครับก็จะเป็นค่าตัวนี้ที่ครูจะวาดให้ดูนะครับ เนี่ยจะเป็นค่าที่ขึ้นลงแบบนี้นะครับ ซึ่งค่าต่ำสุดของมันนะครับก็ต้องมีค่าต่ำสุดอยู่แล้วนะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับค่าต่ำสุดก็เป็น2กับลบ9ซึ่ง range คือค่าของ y ใช่ไหมครับดังนั้น range ข้อนี้ก็จะได้ลบ9นะครับไปจนถึง infinity ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นข้อนี้เราจะได้โดเมนแล้วนะครับโดเมนก็คือจำนวนจริง นะครับส่วน range ก็คือลบ9จนถึง infinity นะครับได้แล้วนะครับ ก็คำถามแรกนะครับข้อคำถามต่อมานะครับ จุดตัดแกน x นะครับดังนั้นวิธีการหาจุดตัดแกน x ให้เรียนไปคลิก นะครับจุดที่มันตัดแกน x เลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ 2 จุดตัวนี้นะครับ เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมนะครับ เห็นมันเป็นจุดดำๆนะครับ นักเรียนก็คลิกไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับคู่อันดับมาให้นักเรียนนี่ก็คือจุดตัดแกน x ของเราทั้ง 2 จุดนะครับ อันแรกก็คือ 5 กับ 0 อันที่ 2 ก็คือลบ1กับ 0 โอเค เสร็จแล้วนะใช่ไหมครับ ต่อมาเรามาหาจุดวกกลับ จุดวกกลับก็คือจุดนี้ครับ จุดยอดนั่นแหละครับนักเรียนกดเข้าไปครับ ดังนั้นจุดวกกลับของเรานะครับ ก็คือจุดยอดของเราเนี่ยคือคู่อันดับ 2 กับลบ9ใช่ไหมครับ นั้น ข้อนี้นะครับเมื่อมีค่าตัวนี้นะครับจะมีค่าต่ำสุดหรือค่า สูงสุดให้นักเรียนมาดูที่อะไรครับ มาดูที่กราฟว่าเป็น พาราโบลาหงายหรือคว่ำนะครับดังนั้นข้อนี้เป็นพาราโบลาหงาย นะครับดังนั้นก็จะมีค่าต่ำสุดนะครับก็คือค่าตัวนี้ แล้วมีค่าเท่าไหร่ต่ำสุดมีค่าเท่าไหร่ นะครับนักเรียนต่ำสุดมีค่าเท่าไหร่ก็คือตอบค่า y นะครับอย่าลืมนะครับตอบค่า y นั้นค่าต่ำสุดคนนี้ก็จะได้ลบ9นะครับดังนั้นถ้าเป็นพาราโบลาหงาย นะครับมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็นค่าสูงสุด แล้วก็เราก็หา ค่าสูงสุดมีค่าเท่าไหร่ให้ตอบค่า y นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับครูก็จะสรุป คร่าวๆนะครับ เราก็จะหา นะครับโดเมนได้ก็คือจำนวนจริงนะครับ range ก็คือลบ9จนถึง infinity นะครับลบ9จนถึง infinity นะครับนักเรียนอาจจะเขียนว่าเลยลบ9นะครับ จนถึง infinity นะครับนี่ ตัวนี้นะครับลบ9จนถึง infinity นะครับ ถ้านับลบ9ด้วยนะครับ ขอไปนักเรียน ถ้านับลบ9ด้วยนักเรียนจะต้องใช้วงเล็บนะครับใหญ่นะครับ นั้นลบ9จนถึง infinity นะครับ ต่อมานะครับก็คือจุดตัดแกน x นะครับก็มีอยู่ 2 ค่านะครับก็คืออะไรครับ5กับ 0 แล้วก็ลบ1กับ0นะครับแล้วก็ จุดวกกลับนะครับก็คือ 2 กับลบ9นะครับฟังก์ชันนี้มีค่า ต่ำสุดนะครับเพราะเป็นพาราโบลา หงายนะครับ ส่วนค่าต่ำสุดมีค่าเท่าไหร่ให้เรียนไปดูค่า y นะครับให้เรียนดูค่า y นะครับตัวนี้นะครับ ค่า y ก็คืออะไรครับลบ9นะครับ นั้นคนนี้ก็ตอบว่าค่าต่ำสุดมีค่าเท่ากับลบ9นะครับดังนั้น โอเคไหมครับง่ายนะครับง่ายกว่าเราเขียนอีกนะครับดังนั้น งานที่นักเรียนจะต้องไปทำก็คือ ข้อ 2 ใหญ่นะครับหน้า 52 นะครับเหลือข้อ2ก็ถึงข้อ 4 ใช่ไหมครับให้เรียนเลือกทำมา 2 ข้อนะครับทำ2ข้อแคปหน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับไม่ต้องไปเอารูปเนี่ยแคปที่เราทำนี่แหละแคปหน้าจอโทรศัพท์นะครับพร้อมกับเขียนคำตอบแต่ละหัวข้อนะครับ ลงในกระดาษอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์ที่ครูโพสต์คลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เรียนนะครับตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็มีความสุข นะครับในการเรียนออนไลน์นะครับ ครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ